สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับเกม sakuraschoolsimulator กันอีกแล้วนะคะเย้เย้เย้วันนี้เราเล่นเกี่ยวกับเมื่อฉันไปเจอซอมบี้จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้ค่ะ อ้าวทำอะไรอ่ะ อ๋อกำลังพาแมวมาอึอยู่ เสร็จยังเนี่ย อ้าวใกล้เสร็จแล้วแหละ โอเคใกล้เสร็จแล้วนะ ไปดีกว่า ไปตามมาเลยทุกคน อ๋ออ๋อแผ่นดินไหวนี่วะ ตึมตึกถล่มแล้ว ไม่ ไม่นะ อ่า อ้อย ผิดพลาดนิดหน่อย แผ่นดินไหวอะไรตอนนี้ เอ้ย ทำไมมืดเร็วจังเนี่ย นี่ขอ เฮ้ย โอเค มาแล้วมาแล้ว โง่ ไปไป เอ้ยอย่าลืมขับรถสิมันไกลนะทั้งโรงเรียนเลยอ่ะเขาบอกว่าเขารู้เขาบอกว่าซอมบี้อ่ะนะ บุกโรงเรียนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบไปหน่อย ไปดีกว่า เปิดไฟขับดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ เอา ตามอันนี้เฉยๆเลย ไปดีกว่า นี่ได้ข่าวว่าซอมบี้ บุกอาละวาดแล้วเนี่ยทั้งเมืองเลยป่นทั้งเมืองเลยอ่ะตอนนั้นยองฮีก็มาทำคนอื่น เออ เอาพี่ฝนเป็นอะไร เกมบักนิดหน่อยเหรอ เอาแล้วจะถอยหลังกลับไปทำไมอ่ะ มันบังคับตัวเองไม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องวางแมวก่อนไหม เดี๋ยว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมันเกิดเหตุนิดหน่อยอ่ะ ไป เฮ้ย ขอว่าไปเลยได้ไหมอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์บอกว่า เออทำไมตอนตอนเช้าเนี่ย ก็ยังมืดอยู่เลยอะ ขอตั้งเวลาไปใหม่หน่อย เฮ้ย มืดแล้วเหรอเนี่ย คนซ้อมมวยกำลังซ้อมเวลา เอ้ย เอ้านั่นไงครูใหญ่มาแล้วเออเดี๋ยวครูใหญ่เฝ้าให้นะจ๊ะทุกคน เอ้ย ไง มานี่มานะ อะไรครับ เออวันนี้หิวอาหารไหม ว่าจะไปซื้ออยู่หน้าปากซอยให้ เอาไก่ย่างไหม ไม่เอาครับ โอเค โบนั่งนี่เลย อะไรเนี่ย นั่ง ทุกคนนั่งเร็ว เดี๋ยวนะ วันนี้เขาบอกว่ามันมีซอมบี้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย ฉันจะออกล่าท้าแล้วฉันหิวข้าว ไปเร็วทุกคนฉันหิวข้าว มากแล้วดูฉันอยากไปกินอาหารแล้ว เดี๋ยวขอเลือกเพื่อนมาก่อน มากันครบแล้วใช่ไหมเราจะไปกินอาหารกันแล้วนะ เดี๋ยวให้รอตรงนี้ก่อน รอกินอาหารเผื่อคนแวะมาทางนี้ หยุดรอก่อน เอ้ย มาแล้วเหรอเนี่ยทุกคนรอก่อนนะ รอรอรอก่อนนะเจ้าแมว ซอมบี้กำลังจะบุกขึ้นเดี๋ยวเอายามาก่อน เดี๋ยว มาแล้วทุกคน เราเอายามาแล้วนะเดี๋ยวรุ่นพี่รอให้นะ เดี๋ยวยามาแล้วใช่ไหม เออมันมาแล้วเหรอมาแล้วครับมันอยู่ตรงนั้นครับ เออเดี๋ยวไป เดี๋ยวเออดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ โอ้ยไปดีกว่า รองอาจารย์ใหญ่เนี่ย มีมาช่วยกันเลย เดี๋ยวเฝ้าหน้าบ้านให้เดี๋ยวเฝ้าหน้าตรงนั้นให้ คนซ้อมมวยก็กำลังว่าจะกำลังว่าจะต่อสู้ดู เราอยู่นี่ก่อนนะไปล่อมันมาเลยทุกคนไปล่อมันมาเลยไปล่อมันมา มาทางนี้มาทางนี้ โอเคตายแล้ว พี่ฝนมาแล้ว ตามมาแล้วน้องชมพู่ก่อนที่มันจะตามมา รีบวิ่งก่อน ได้มาแล้ว ตัวหนึ่ง ได้มาแล้วเหรอทุกคน ได้มาแล้วฉีดยาเรียบร้อยแล้วคงน่าจะฟื้นอยู่มั้ง ทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ใครสงสัยอะไรใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแฮ่